สวัสดีตอนเช้าจ้า คลิปนี้กี้มาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนเป็นรายอำเภอของภาคเหนือและภาคอีสานนะ วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกห้า ช่วงเช้านี้มีฝนอยู่ที่ไหน ขออนุญาตเริ่มที่ภาคเหนือก่อน เรดาร์ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอปาย จังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่อาย ฝาง ชัยปราการ เชียงดาว เวียงแหง พร้าว แม่แตง แม่ริม สันทราย สะเมิง แม่แจ่ม แม่วาง อมก๋อย จังหวัดเชียงราย อำเภอเมือง แม่ลาว พาน ป่าแดด แม่ฟ้าหลวง แม่จัน เวียงชัย เวียงเชียงรุ้ง เทิง ขุนตาล พญาเม็งราย แม่สวย เวียงป่าเป้า จังหวัดพะเยา อำเภอเมือง แม่ใจ ดอกคำใต้ จุน เชียงคำ ปง เชียงม่วน จังหวัดลำปาง อำเภอวังเหนือ เมืองปาง จังหวัดน่าน อำเภอเมือง สองแคว ทุ่งช้าง ถัดมาเรามาดูที่อีสานตอนบนค่ะ ศูนย์เรดาร์ของอีสานตอนบนนะ ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองดังต่อไปนี้ หมายเลขหนึ่ง ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลาง กลุ่มฝนแรงขึ้น ปกคลุมพื้นที่บริเวณอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพู นายูง น้ำโสม บ้านผือ กุดจับ หนองวัวซอ เมืองจังหวัดอุดรธานี นาด้วงจังหวัดเลย ถัดมามาดูในส่วนของอีสานตอนล่าง กลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตสปปลาวและประเทศกัมพูชา กลุ่มฝนปานกลางอยู่ในเขตสปปลาวค่ะ กลุ่มฝนหนักยังตรวจไม่พบเนาะ แล้วมีเรดาร์ออกมากี้จะรีบอัปเดตรายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านทราบ คลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะ บ๊ายบาย